ผลกระทบที่น่ากลัวการติดเชื้อ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ drsun.co.th ครับกับผมครับนายแพทย์อนันต์ชาติสิริพัฒนาครับหรือหมอซันครับเป็นวิสัญญีแพทย์และหมอฝังเข็มกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดครับนะครับวันนี้ครับเรามาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็มาพบกันค่อนข้างดึกนิดนึงนะฮะแล้ววันนี้เป็น ค่อนข้างจะค่ำๆนิดพอดีผมเพิ่งเสร็จงานแล้วกลับมานะครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับแต่วันนี้หมอขออนุญาตเป็นลักษณะของเสียง นะครับวันนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการของหมอซันขอเล่าแล้วกันนะฮะวันนี้หมอซันขออนุญาตไม่ออกไปเพราะตอนนี้ค่อนข้างโฟมนิดนึงนะฮะก็ขออนุญาตเป็นแบ่งปันโดยการผ่านการไลฟ์แต่ว่าให้เป็นลักษณะว่าวันนี้คุณมาฟัง นิทานฟังเรื่องดีๆกันก่อนนอนละกันเนาะนะครับเช่นเคยครับถ้าใครเข้ามาแล้วผมก็ขอหัวใจมาด้วยถึงแม้คุณจะไม่เห็นผมก็ตามนะครับก็วันนี้ครับหมอจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของผลกระทบที่น่ากลัวการติดเชื้อโควิดครับจริงๆแล้วหมออยากจะ มาแบ่งปันนะฮะแต่อาจจะเป็นในลักษณะของแง่ของการเรื่องของสุขภาพเพราะเรื่องของสุขภาพเนี่ยหมอซันก็ได้แนะนำกันไปหลายๆอย่างแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้หน้ากากอนามัยระมัดระวังการติดเชื้อยังไงการทำ social distancing ยังไงหลีกเลี่ยงยังไงใครเป็นกลุ่มเสี่ยงหมอซันได้แบ่งปันและได้พูดกันไปค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้ววันนี้หมอซันขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงละกันครับหมอซันขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงอาจจะไม่ได้พูดโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะแต่ว่าพูดในสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผลลัพธ์จากการที่เราเป็นโรคติดเชื้อการที่เราต้องทำงานที่บ้านการที่เราเกิดต้องทำ social distancing ต่างๆหมอซันเชื่อว่าครับตอนนี้คุณน่าจะมีปัญหาอย่างหนึ่งครับมากกว่าการที่คุณจะต้องไปการหาแมสไปหาเจลล้างมือไปหาแอลกอฮอล์ และนั่นก็คืออะไรครับ หลายคนครับตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ถูกต้องไหมฮะ จริงๆครับก็ใครมีปัญหานี้กันก็ขอหัวเราะมาเร็วๆแล้วกันมันจะดูฟังย้อนแย้งนิดนึงแต่ว่าก็นั่นแหละฮะตามนั้นครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับแต่คำเรียนไม่นอน นะครับวันนี้อย่างที่บอกขออนุญาตไม่แสดงตัวแล้วกันนะครับวันนี้ค่อนข้างโฟมนะฮะก็นะครับทีนี้ประเด็นเป็นงี้ครับ จริงๆแล้วคุณเคยรู้จักเรื่องของวงอะไรนะวงล้อ6ด้านของคนเราใช่ไหมฮะ ถ้าใครไม่เคยรู้จักก็มาขออนุญาตเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะนะครับวงล้อ6มันจะมีปกติเขาจะมีเขาเรียกว่าวงล้อชีวิต6ด้านนะฮะมันจะมีเรื่องของด้านอะไรบ้างก็จะเรื่องของด้านได้แก่เรื่องของสุขภาพใช่ไหมครับส่วนใหญ่ตอนนี้เราให้ความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพเป็นสำคัญให้ความสำคัญมากๆแต่เรื่องของสุขภาพเราให้ความสำคัญแล้วแต่ตอนนี้ปัญหาของมันก็คือมันจะมีเรื่องอะไรเรื่องของการงานครับเรื่องของการเงินถูกไหมฮะเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องความสัมพันธ์ นะครับเรื่องของสมองเรื่องของการนะครับผมนี่6ล้อ6ด้านนี้มีปัญหาทั้ง6ด้านหรือเปล่าประเด็นสำคัญตอนนี้ครับเรื่องของสุขภาพมีปัญหาแน่ๆแต่หมอเชื่อเหลือเกินครับถ้าใครตามเพจหมอซันนะเรื่องสุขภาพทุกคนน่าจะหายกังวลไปได้ สิ่งที่ตามมาครับการที่คุณต้องอยู่บ้านครับการที่คุณไปไหนไม่ได้ครับการที่คุณต้องอยู่กับบ้าน บางคนบอกว่า work from home ทำงานอยู่ที่บ้านแต่คุณเชื่อไหมครับว่าหลายๆอาชีพครับมัน work from home ไม่ได้ครับ เช่นอะไรครับมายกตัวอย่างสมมุติถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหาร นะฮะแล้วคุณสมมติคุณเป็นพนักงานในร้านอาหารนั้นนะครับสมมติว่าร้านอาหารนั้นตอนนี้คือกินที่ร้านอาหารไม่ได้เช่นชาบู เรื่องของจูจิชาบูจิกูอะไรอะไรต้มยำอะไรก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ผมก็นะฮะวันนี้จะมึนๆนิดนึงนะครับขออภัยด้วยทีนี้ถ้าคุณอยู่จังหวะนั้นแล้วร้านถูกปิดคุณไม่ได้ทำงาน พอคุณไม่ได้ทำงานเกิดอะไรขึ้นครับ พอคุณไม่ทำงานเกิดอะไรขึ้นครับคุณก็จะไม่มีรายได้ นึกภาพไหมคำถามคือคุณจะเอาเงินที่ไหนครับไปซื้อแมสครับ คุณจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อเจลล้างมือครับคุณจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อแอลกอฮอล์คุณจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อข้าวมากินครับ นี่คือปัญหาครับ ผมเชื่อเลยกันว่าตอนนี้ทุกคนประสบปัญหาอันนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับหลายๆคนมีประสบปัญหากันนี้เรื่องข่าวค่อนข้างเยอะกับปัญหานี้ วันนี้ครับหมอจะมาชี้ชวนครับว่าจริงๆแล้วตอนนี้คุณต้องทำอะไรสักอย่างกับภาวะนี้แล้วครับ คุณจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ นึกภาพไหมฮะคุณจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้หลายคนบอกว่าเดี๋ยวโควิดก็จบเดี๋ยวไม่มีปัญหาอะไรก็คงจบถามว่าจบเมื่อไหร่ผมเองครับผมเป็นหมอผมยังไม่รู้เลยครับ หมอซันเองยังไม่รู้เลยครับว่ามันจะจบเมื่อไหร่เอาพูดตรงๆนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเป็นอย่างนี้ฮะ เมื่อคุณไม่มีอาชีพเมื่อคุณตกงานคุณต้องอยู่ที่บ้านโดนกักอยู่ที่บ้านคำถามตอนนี้คุณทำอะไรได้บ้างครับ ไหนทุกลองแชร์กันหน่อยสิครับตอนนี้คุณทำอะไรบ้างทุกคนลองคิดตามนะฮะวันนี้ผมจะไม่เห็นหน้าทุกคนนะคุณก็ไม่ได้เห็นหน้าผมนะแต่ผมก็ยังแอบอ่านข้อความของทุกคนอยู่นะครับไม่เป็นไรครับนะคุณทำอะไรได้บ้างครับนอกจากคนที่อยู่ที่บ้านคุณ ก็เสพข่าวโอ้วันนี้มีคนติดเชื้อกี่คนโอ้วันนี้จะมีคนเสียชีวิตไหมโอ้บ้านนั้นโอ้ยบ้านนี้เฮ้ย 5,000 ฉันจะได้หรือเปล่าเอ้ยฉันจะติดเชื้อมาฉันนี่คือตอนนี้คือสิ่งที่สังคมส่วนใหญ่ตอนนี้คือเป็น แต่หมอซันครับหมอเป็นคนหนึ่งที่จะมาบอกทุกคนว่า คุณไม่จำเป็นต้องเสพข่าวพวกนี้มากหรอกครับ คุณมาคิดดีกว่าว่าตอนนี้คุณจะทำยังไงกับตัวเองดี คุณเอาเวลาที่คุณอยู่ที่บ้านตอนนี้ เอาเวลานี้มาคิดกับตัวเองดีไหมครับว่าตอนนี้ คุณจะทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้มันเป็นวิกฤตที่ค่อนข้างหนัก และมันมีโอกาสอะไรที่เราจะสามารถทำได้บ้าง เชื่อเหลือเกินครับว่าหลังจากวิกฤตนี้ผ่านไปแล้วผมไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่หลายๆคนต้องตกงานหลายๆคนน่าดูตามข่าวหลายๆคน ไม่มีเงินหลายๆคนไม่มีรายได้หลายๆคนจนปัญญาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเกิดขึ้นครับ สิ่งที่วันนี้หมอซันเนี่ยจะบอกคือว่าคุณต้องคิดแล้วครับว่าคุณต้องทำอะไรได้บ้าง บางคนบอกว่าโอ้ก็ทำอะไรไม่ได้เลยไม่มีความรู้ครับ ตอนนี้นะเอาตรงๆนะฮะง่ายที่สุดครับตอนนี้คุณมีอะไรอยู่ในมือบ้าง ทรัพยากรที่คุณมีคุณมีอะไรอยู่ในมือกันบ้างครับ คุณมีข้าวของเครื่องใช้อะไรไหมคุณมีอะไรก็แล้วแต่ที่คุณสามารถแปลงเป็นเงินที่อย่างน้อยพอคุณมีเงินคุณสามารถไปซื้อข้าวไปซื้ออาหารมาทานได้ ทุกอย่างมันกำลังเปลี่ยนไปนะฮะทุกอย่างมันกำลังเปลี่ยนแปลง อันนี้หมอขอพูดในฐานะของ เพื่อนคนหนึ่งแล้วกันเอางี้ดีกว่าฐานะของเพื่อนคนหนึ่งแล้วกัน นะฮะอันนี้แหละครับคือสิ่งที่น่ากลัวการติดเชื้อครับเพราะฉะนั้นครับตอนนี้ฮะวันนี้ขอเบรกเรื่องของการติดเชื้อเพราะผมพูดมาค่อนข้างเยอะละพูดมาบ่อยมากๆละ นะฮะวันนี้ผมขอพูดเรื่องกับว่าคุณต้องจัดการยังไงกับชีวิตตัวเองตอนนี้ดีกว่า นะฮะ ใครชอบก็ขอหัวเราะมาเลยครับแล้วก็ฝากกดแชร์และนี้แบ่งปันเป็นเตือนสติครับ คุณต้องเสพแต่สิ่งที่ดีคุณต้องหาทางทำยังไงก็ได้ให้คุณมีเงินคุณต้องหาทางทำยังไงให้คุณมีอาหารคุณต้องทำยังไงให้คุณรอดจากวิกฤตนี้ให้ได้ กับการที่คุณอยู่ที่บ้านและคุณไม่มีงานทำหมอขออนุญาตเสนอทางเลือกสั้นๆนะฮะสัก 2-3 ทางแล้วกันที่หมอเห็นแล้วดูค่อนข้าง work อ่ะอย่างเพื่อนหมอครับเพื่อนหมอเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็เป็น ไม่ใช่หมอนะเป็นเพื่อนสมัยมัธยม ปกติเขาก็ประกอบร้านอาหารคือหมายถึงว่าทำร้านอาหารแล้วก็ให้ข้าวออกมากินถูกไหมฮะก็คือมีร้านมีคนมาทานข้าวตอนนี้ร้านอาหารถูกปิดสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ทำอะไรได้อย่างมากครับ ก็ทำได้ delivery ถูกไหมฮะ ถามว่าการ delivery มันจะได้รายได้เท่ากับการเปิดร้านหน้าร้านไหมบอกเลยว่าคำตอบคือไม่ครับ นึกไหมฮะแต่อย่างน้อยคุณต้องทำเพราะถ้าคุณไม่มี income คุณไม่มีเงินเข้ามาคุณไม่สามารถที่จะยืนอยู่ได้แน่นอน นึกภาพไปฮะเอาแต่มีคนบอกอีกก็ไม่ได้มีร้านอาหารไม่ได้มีเอางี้เอาง่ายๆตอนนี้คุณมีอะไรอยู่ในมือบ้างครับคุณมีความรู้อะไรไหม คุณคิดว่าตอนนี้เขากำลังต้องการอะไรครับ คุณคิดว่าตอนนี้เขากำลังต้องการอะไร ง่ายที่สุดอ่ะผมเห็นเพื่อนของผมนะฮะบางคนอีกเหมือนกันนะครับที่ตอนนี้คือเขาก็คือเป็นพนักงานบริษัทนะฮะแล้วปรากฏว่าพนักงานบริษัทนั้นก็ถูกปิด นะก็คือลดคนลดจำนวนคนสิ่งตอนนี้คือเขาทำอะไรบ้างได้บ้างก็เขาก็ อยากขายก็ขาย เขาไปเอาสิ่งที่ เพื่อนผมคนนี้เป็น อีกคนนี้ดีกว่าคนนี้ครับคนนี้เป็นเพื่อนผู้หญิงนะแล้วคนนี้ทำงานเป็นแอร์โฮสเตสครับเขาเป็นแอร์โฮสเตสแล้วตอนนี้ flight บินไม่มีนะพอ flight บินไม่มีรายได้ไม่เข้าพอรายได้คือตอนนี้คือต้องอยู่ที่บ้านคำถามว่าตอนนี้เขาทำอะไรได้บ้าง จากคนที่เคยได้เงินสม่ำเสมอตลอดเวลาและอยู่มาวันหนึ่งตอนนี้เงินไม่เข้าเลยแต่เราต้องมีการ spend เงินตลอดเวลา ทำยังไงครับ เขาไปเอาสิ่งที่อยู่ที่บ้านเขานั่นแหละฮะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของกระเป๋าแบรนด์เนมที่เขาซื้อไม่ว่าจะเป็นของที่อยู่ในบ้านอะไรก็แล้วแต่ที่มันพอที่จะออกมาขายและแปลงเป็นเงินได้เอาออกมาขายก่อน นึกภาพไหมฮะ อะไรที่คุณยังพอทำได้ก็ต้องทำก่อนช็อตนี้คือคุณต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน นะฮะไม่ใช่ว่าวันๆคุณไปเสพแต่ข่าวโอ้ฉันจะเป็นยังไงมันจะมีคนเสียชีวิตนะเมื่อไหร่มันจะจบคุณไปจมปักไปมีความเครียดไปมีความกังวลแล้วมันไม่จบไม่สิ้นครับ หมอซันอยากให้คุณกลับมาที่ตัวเองกลับมาอย่างที่ใจตัวเองว่าคุณต้องทำยังไงต่อไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น คุณมีคนที่คุณรักคุณมีครอบครัวของคุณคุณจะอยู่เฉยๆแบบนี้ไม่ได้ คุณจะใช้เงินเก็บต่อไปแบบนี้ไม่ได้ เพราะผมเชื่อเลยว่าเงินเก็บหลายคนบางคนไม่มีเงินเก็บด้วยซ้ำบางคนมีเงินเก็บ แล้วเงินเก็บแล้วมันจะเก็บแล้วมันจะได้อีกเท่าไหร่ นึกภาพออกไหมฮะ นึกภาพออกไหมครับ เพราะฉะนั้นครับหมอซันอยากออกมาเตือนนะครับ อ่ะต่อทีนี้เอาขายดิแล้วผมเห็นบางคนก็เพื่อนผมบางคนก็ตอนนี้ก็เริ่มมาขายขนม คืออะไรที่ทำได้ก็ที่คุณทำก่อนเลยอะไรที่สามารถแปลงไปได้คือจริงๆแล้วบางทีการขายขนมคุณอาจจะทำขนมไม่ได้อร่อยหรอกคุณอาจจะทำไม่เป็นด้วยซ้ำแต่คุณทำออกมาขายบางคนเขาอาจจะไม่ได้ซื้อกินเองก็ได้นึกภาพไหมเขาอาจจะซื้อไปช่วยหมอไปช่วยพยาบาลผมเห็นหลายคนหลายที่นะซื้อของไปช่วย คุณหมอพยาบาลตามโรงพยาบาลต่างๆเขาอยากอุดหนุนคุณอยากช่วยคุณ นึกภาพไหมฮะแต่คุณต้องมีอะไรออกมาสักอย่าง ไม่ใช่ว่าคุณจมปักกับตัวเองจมปักกับวิกฤตจมปักกับความทุกข์จมปักกับความเครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้ไม่ได้ครับ เห็นไหมฮะว่ามันน่ากลัวการที่คุณเป็นโรคอีกบางคนเลยบอกว่าโอ้ยรู้งี้อะไรนะ เป็นโรคให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยดีกว่าคิดอย่างนี้ก็ไม่ได้อีกเหมือนกันนะคิดอย่างนี้หมอซันก็ไม่แนะนำอีกเหมือนกันนะอันนี้ไม่ดีเลยแต่คือคุณต้องทำตัวเองให้ปลอดภัยที่สุดแล้วคุณก็มาคิดสิครับว่าตอนนี้คุณทำอะไรได้บ้าง เพราะทุกอย่าง หมอบอกเลยว่าทุกอย่างมันใช้เงิน ทุกอย่างมันใช้คุณไปจะซื้อแมสมาอันนึงคุณก็ต้องใช้เงินคุณจะซื้อเจลก็ต้องใช้เงินคุณจะซื้อแอลกอฮอล์คุณก็ต้องใช้เงินแต่ถ้าคุณยังอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรสักอย่าง ไม่ได้แล้วครับ ไม่ได้แล้วครับและง่ายที่สุดผมบอกเลยว่าปัจจัยที่ตอนนี้ง่ายที่สุดที่คุณสามารถทำได้คือคุณมีอะไรอยู่คุณก็เอามาขายก่อน เหมือนที่เพื่อนผมทำ นะเนี่ยเหมือนที่เพื่อนผมที่เป็นแอลเซกนั้นทำแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงที่ เอามาขายขนมซึ่งฉันทำขนมไม่เป็นฉันก็ต้องมานั่งฝึกทำขนมฝึกษาหาความรู้ นึกภาพไหมฮะ นึกภาพไหมเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเนี่ยไม่ใช่เราจะจมปักอยู่อ๋อเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยววิกฤตมันก็จบโอ้บางทีมันไม่รู้ไงฮะบางทีไม่รู้อ่ะถ้าเราโชคดีจบเร็วแบบจีนจบดีแบบญี่ปุ่นก็โอเคแต่ถ้าสมมติคุณเป็นแบบอิตาลีเป็นแบบมันก็ไม่ได้จบกันสั้นๆง่ายๆเป็นแบบสหรัฐมันก็ไม่จบกันง่ายๆแต่โอเคผมว่าแนวโน้มมันค่อนข้างดีแล้วแต่เราไม่รู้หรอกครับมันบอกไม่ได้ ถูกไหมฮะส่วนเรื่องของภาระเรื่องของสุขภาพปล่อยให้คุณหมอให้คุณพยาบาลให้เจ้าหน้าที่เภสัชให้สาธารณสุขเขาจัดการไปคุณทำตัวเองให้ปลอดภัยแล้วมาหาวิธีครับมาหาวิธีว่าทำยังไงให้ตัวเองมีชีวิตต่อไปได้ นึกภาพไหมฮะ นึกภาพไหม เก็ตไหมฮะ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ผมอยากจะมาให้กำลังใจมาแบ่งปันในสิ่งที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยตรงแต่หมออยากมาเตือนสติว่าคุณทำอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วคุณต้องทำอะไรสักอย่าง ง่ายที่สุดมีอะไรกับที่เพื่อนผมทำเอามาขายก่อน นะไม่มีใครรังเกียจไม่มีใครก็ว่าบางคนมาอีกครับบอกว่าผมแนะนำเพื่อนเฮ้ยมึงทำนั่นไหมเฮ้ยแกทำนี่ไหมเฮ้ยจะดีเหรอเฮ้ยมันจะได้เหรอเฮ้ยตอนนี้ Facebook ปิดกันมองเห็นเฮ้ยจะ คุณครับ ทำเถอะครับ ตอนนี้ยังไงก็ต้องรอดก่อน ไม่มีใครเข้ามาว่าคุณหรอกครับ การถ้าสมมติเขาเอาแต่ว่าคุณก็ปล่อยเขาว่ากันไปเลยฮะก็ปล่อยโอ้ยทำไมต้องมาขายของเนี่ยก็ปล่อยเขาว่ากันไปเถอะครับ ผมบอกเลยว่าประโยชน์ชีวิตคุณมันอยู่กับคุณเองมันไม่ได้อยู่กับเขา การที่เขาแต่ว่าก็แสดงว่าเขามัวแต่เสพเรื่องของเขาเขามัวแต่อิจฉาอันนี้เป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอยู่แล้ว เราทำความดีเราทำสิ่งที่มันถูกต้องเราทำความดีเราทำงานเราหาเงินเรามาช่วยเรากินข้าวเราให้กับครอบครัวเราให้ลูกเราเอาคุณก็ต้องมีลูกที่ต้องเลี้ยงหลายคนอย่างหมอคนก็ต้องมีลูกที่ต้องเลี้ยงจะอยู่เฉยก็คงไม่ใช่มีภรรยามีแม่มีพ่อที่ต้องดูแล นึกภาพออกไหมฮะ นึกภาพไหม เพราะฉะนั้นครับวันนี้ สิ่งที่หมอซันจะบอกคือ อยากมาเตือนสติทุกคนว่าอย่าปล่อยการที่ stay at home คุณอยู่เฉยๆไม่ได้ ไม่ได้โอ้ยฉันเงินเก็บเยอะผมก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันอันนี้ผมไม่เห็นด้วยเพราะผมไม่รู้มันจะเป็นยังไงต่อไปทุกอย่างมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ผมยกตัวอย่างผมดูข่าวมีอยู่คลิปนึงครับ มันจะค่อยๆนึกได้เนาะนะฮะมันก็ดึกๆแล้วต้องขออภัยทุกคนด้วย นะฮะก็ดึกๆแล้วก็ถือว่ามาแชร์กันละกัน ผมมีตัวอย่างมีที่ผมดูมีคนขับแก๊ปนะฮะคนขับแก๊ปตอนนี้นะครับธุรกิจการส่งอาหารนะครับตอนนี้คือแบบถล่มทลาย ครึ่งเดือนมาเขาสามารถทำรายได้ทั้ง 50,000 บาท เขาทำอย่างเต็มที่แต่ก่อนจะเขามาได้อย่าง 50,000 โอ้ยจะกลับแก๊ปมันน่าง่ายจริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายนะผมไปดูคนที่เขากลับมาเขาก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่ามันต้องทำครับตอนนี้ยังไงก็ต้องทำอะไรที่คุณทำได้ขับแก๊ปคุณมีอะไรบ้างครับคุณไม่ต้องมีอะไรคุณแค่มีมอเตอร์ไซค์คันนึงมีใบขับขี่คุณก็ขับได้แล้วนึกภาพไหมฮะ นึกภาพไหมฮะมีคนบอกว่าไม่มีเงินทุนสิครับง่ายมากครับไม่มีเงินทุนก็ไม่ต้องลงทุนครับอะไรล่ะครับที่มันไม่ต้องลงทุน ลองคิดสิครับอะไรที่มันไม่ต้องลงทุน ผมว่าขับแก๊ปก็ไม่ต้องลงทุนนะเอาพูดตรงๆ คุณขับวันหนึ่งคุณไปยืมมอเตอร์ไซค์ไปยืมใครก็ได้ไปเช่ามอเตอร์ไซค์ใครมาก็ได้ แล้วคุณก็มาขับก็ได้ก็คือมันมี business หรือมีธุรกิจบางธุรกิจที่คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนหรือสมมติว่า คุณออกมาสอนได้ไหมผมเห็นเพื่อนบางคนก็ออกมาสอนนะฮะ ว่าอย่างเชี่ยวชาญเรื่องของการทำอาหารเขาก็ออกมาสอน ออกว่าเฮ้ยทำอาหารทำยังไงทำคุกกี้ให้อร่อยทำยังไง ทำคุกกี้ทำ กับข้าวอะไรให้มันอร่อยให้มันแตกต่างจากคุณทำยังไงก็ออกมาสอนก็มีคนเรียน เอาแปลงสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ทรัพยากรที่ตัวเองมีอยู่ไม่รู้ว่าคุณมีทรัพยากรอะไรบ้าง แต่ผมมั่นใจเลยว่าทุกคนต้องมีอะไรสักอย่างน้อย 1-2 อย่างผมยกตัวอย่างไปหลายอย่างละ นึกภาพไหมผมยกตัวอย่างเช่นคุณไม่คุณก็อย่างนั้นนะคุณมีอะไรมาขายก็มาขายก่อนแบบเพื่อนผมหรือก็เอามาทำอาหารเอาแล้วก็ขายโพสต์ Facebook ง่ายนิดเดียวโพสต์ Facebook หรือโพสต์ลงไปโพสต์ลงไลน์บอกเพื่อนโอ้อย่างน้อยคุณขายในหมู่บ้านหมู่บ้านผมมาขายขนมขายอาหารกันเต็มไปหมดเลยพูดตรงๆไลน์นี่เด้งกันไม่จะมันจะไหวแบบเยอะแยะมากมายไก่ก็ stay at home ถูกไหมฮะ นึกภาพไหมครับเนี่ยขออย่างหนึ่งครับคุณหยิบออกมาทำสักอย่าง ให้มันรอดให้มันผ่านจากตรงนี้ไปได้ก่อน ดีไม่ดีสิ่งที่คุณทำในวันนี้อาจจะเป็น สิ่งที่สร้างรายได้ให้คุณมากกว่าปกติในอนาคตก็ได้ นึกภาพไปฮะ อ่ะหรือดูข่าวมีเป็นวิศวกรการบินมาทำอะไรเป็นช่างซ่อมแอร์ก็นี่ไงฮะคือมันต้องทำยังไงก็แล้วแต่ให้มันผ่านไปได้ก่อน โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่ฮะนี่คือผลกระทบที่น่ากลัวการติดเชื้อถ้าคุณปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไปปล่อยให้เวลามันผ่านไปแล้วคุณไม่ทำอะไรสักอย่างเลย แล้วคุณมัวแต่นั่งรอความหวังรอคนนั้นมาช่วยคนนี้มาช่วยอ่ะบางคน 5,000 ตอนนี้ยังไม่ได้ด้วยซ้ำ ผมบอกเลยว่า มันยากครับแล้วคิดว่า 5,000 นี่มันจะอยู่ได้กี่วันฮะ นึกภาพไหมฮะเพราะฉะนั้นครับทุกคนครับตั้งสติครับตอนนี้คุณต้องตั้งสติก่อนเลยว่าคุณจะเอายังไงกับตัวคุณเองดีคุณจะไปต่อไหมคุณจะทำไงดีแล้วขอผมไม่แนะนำนะคุณจะไปใช้ คิดลบแย่ฆ่าตัวตายอันนี้หมอซันไม่แนะนำเลยครับไม่อยากให้ทำมันเป็นบาปเป็นกรรมไม่ดี นะหน้าที่ของเราคือเราต้องสู้เราต้องผ่านไปให้ได้ นึกภาพไหมฮะเราต้องผ่านไปให้ได้ โอเคไหมครับ ถ้าไอโอเคพิมพ์อะไรเนาะพิมพ์โอเคมาให้หน่อยพิมพ์โอเคมาให้หน่อย นะพิมพ์โอเคมาให้หน่อยนะครับวันนี้เนี่ยแหละคือผลกระทบที่น่ากว่าการติดเชื้อคือการที่คุณไม่มีเงิน เป็นหนึ่งอันไม่มีงานไม่มีเงินและอันนี้แหละเป็นอันหนึ่งอันในวงล้ออันหนึ่งที่มันมีความสำคัญมากๆที่คุณต้องทำต่อไป ยังไงคนยังไงก็ต้องใช้เงินยังไงเราซื้อแมสเราก็ต้องใช้เงินเราซื้อเจลแอลกอฮอล์ป้องกันอย่างเงินเรากินอาหารกินข้าวยังไงก็ต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นครับคุณต้องมีสติ หลักการก่อนคือคุณต้องมีสติก่อนพอคุณมีสติแล้วคุณจะคิดอะไรออกว่าคุณจะทำยังไงต่อไป คุณจะเบอร์1ทำยังไงเบอร์2ทำยังไงอัน3ทำยังไงอันเนี้ยคุณทำเลย โอเคไหมโอเคไหมเพราะฉะนั้นครับ อย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์อย่าจมปักกับสิ่งที่มันเป็นความเครียดความเศร้าความเบื่อความอะไรก็แล้วแต่หรืออย่ามัวแต่เสพแต่ข่าวที่มันแบบโอ๊ยคนนั้นจะนี่เป็นอย่างไม่ต้อง อันนั้นมันเป็นแค่ข่าวเดี๋ยวมันวันนี้เกิดเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จบแต่คำถามคือคุณจะทำยังไงกับตัวคุณเองดี คำถามคือคุณจะทำยังไงกับชีวิตตอนนี้ของคุณดีนี่แหละฮะคือสิ่งที่ผมฟันอาจจะออกมาเตือนและจะมาแบ่งปันถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ลองเอาแบบเพื่อนที่ผมบอกที่เพื่อนที่ผมทำใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น L State ที่ออกมาขายกระเป๋านะหรือ พนักเพื่อนที่ออกมาทำเปิดร้านอาหารแล้วก็อย่างก็ฉันก็มาขับแก๊ปอะไรอย่างนี้นะครับหรือคืออะไรที่มันทำออกมาได้เงินเอาตอนนี้ช่วยกันไปก่อนประทังกันไปก่อน ถูกไหมครับส่วนเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรคุณก็ไปเจรจาผ่อนผันกับธนาคารไปเจรจาผ่อนบ้านผ่อนรถก็ไปเจรจาเพราะตอนนี้มันมีโครงการที่มันช่วย ลดหนี้ลดดอกได้อะไรก็แล้วแต่คุณก็ไปจัดการ โอเคไหมฮะนะครับเพราะฉะนั้นครับอันนี้แหละฮะคือสิ่งสำคัญที่วันนี้จะเอามาแบ่งปันในรอบค่ำกันวันนี้นะครับวันนี้ก็หมอซันอยากเล่าอยากแบ่งปัน <laughs> ก็มาขอแบ่งปันในเพียงเท่านี้เนาะวันนี้ก็ไม่ได้เห็นหน้ากันก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะได้รับประโยชน์อะไรกันไปไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับที่เพจ drsun.co.th นะครับแล้วก็ YouTube หมอซันหมอฝังเข็มนะครับแล้วก็ตอนนี้หมอซัน มีหนังสือใช่มีหนังสือนะครับหายปวดด้วย 3M นะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์ว่า 3M มานะครับเดี๋ยวจะทักกลับไปก็เป็นหนังสือที่ผมเขียนไว้2ปีแล้ว นะครับคือผมไม่รู้จะช่วยอะไรกับทุกคนนะฮะก็พยายามออกมาแบ่งปันสิ่งดีๆแล้วก็ฉันมีอะไรดีๆฉันก็มาแบ่งปันแล้วกันใครไม่ซื้อผมก็ไม่โกรธไม่ว่าอะไรนะแต่ผมมั่นใจว่าคนที่ซื้อยังไงก็คุณก็ได้ประโยชน์ไปนะว่าผมก็นี่ก็เป็นอันนึงที่ผมเอามาขายก็มาแบ่งปันนะครับ นะก็ฝากกันไว้แต่เพียงนี้นะครับก็วันนี้ก็ดึกแล้วนะครับก็ทุกคนก็หลับฝันดีนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้เกียรติเข้ามาฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะแล้วก็หวังว่าคุณคงได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับก็พบกันอีกครั้งนะฮะกับหมอซันอยากเล่า <laughs> นะหมอซันอยากเล่านะครับก็ นะมีคนบอกว่าอะไรนะวันนี้ฝ่ายนี้ภูเก็ตเริ่มทุกคนกักตัวอยู่ในบ้านถ้าออกนอกบ้านไปแล้วถ้ามีความจำเป็นให้ออกเฉพาะตัวเองนะครับผมไม่สามารถเข้าไปในเขตตลาดเมืองได้เบื้องต้นจน14วันนะเขาเริ่มกักตัวแล้วครับคุณกุ้งนะคุณกุ้งก็ดูแลรักษาตัวเองด้วยละกันเนาะอะไรทำได้ตอนนี้ก็ทำไปก่อนนะครับอะไรที่ทำได้กันเราก็ช่วยๆกันนะครับหรือใครมีอะไรให้คำถามอะไรนะฮะก็ถามพิมพ์คอมเมนต์มานะผมจะพยายามมาอ่านแล้วก็จะพยายามตอบให้มากที่สุดละกันเนาะวันนี้ก็ฝากกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับก็มาในอีกแนวหนึ่งเนาะไม่รู้ทุกคนชอบแนวนี้หรือเปล่าบางทีก็ไม่ต้องแสดงหน้าบ้างก็ได้อยากจะคุยกันปกติคุยกันเบื่อได้อะไรไอเดียอะไรก็เอามาคุยกันนะครับโอเคก็หมอซันไม่ใช่หมอที่เก่งที่สุดครับแต่หมอจะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีที่สุดให้ได้ครับแล้วพบกันอีกครั้งนะครับกับหมอซันนะครับกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดสำหรับวันนี้ฝันดีทุกคนครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังครับแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดดาวกดติดตามนะครับที่ช่อง Facebook ตรงนี้นะครับดร.ฟันเดี๋ยวแล้วก็ YouTube หมอซันหมอฝังเข็มแล้วเจอกันใหม่ตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย Good night ครับ Good night ครับ Good night ครับ